สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้มาพบกับลุงพร Channel นะครับผมวันนี้ลุงพรจะมาทำแป๊ะซะปลาช่อนนานะครับนี่คือพระเอกของเรานะครับผมปลาช่อนนาเราสำเร็จโทษไปแล้ว อ่าขอดเกล็ดเรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวเราจะเอาปลานี้มาบ้างบ้างแล้วก็ จะเอาไปทอดนะครับผมก่อนอื่นเราจะเริ่มมาทำพอดีเรามี อันนี้แล้วครับเครื่องแกงนี่ครับเครื่องแกงเครื่องแกง นี่นะครับเครื่องแกงของเราสำเร็จแต่เรายังไม่ พึงพอใจ เราจะใส่หอมกับกระชายเข้าไปอีกนะครับแล้วก็กะปิเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับผมว่าขั้นตอนทำพริกแกงของเราเลยครับเดี๋ยวตำหอมกับกระชายก่อนนะครับผม นี่ ตำหอมกับกระชายสักก่อน เสียงดังเสียงดัง อ่าใส่กะปิลงไป นี่ กะปิลงไปเดี๋ยวจะเอาเครื่องแกงที่สำเร็จแล้วมาผสมนะครับ นี่นี่ ใส่พริกแกงไปเลย เป็นพริกแกงสำเร็จนะครับ ใส่ลงไป อ่าเดี๋ยวใส่ปลาเลยครับนี่ เราปลา ตำปลาเข้าไปด้วยน้ำ แกงแป๊ะซะของเราจะได้นัวนะครับผม นี่เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเราไปเต็มปลากันก่อนนะครับ อ่าโอเคเก็บไว้ก่อน อ่าตอนนี้เรามาบั้งปลาก่อนนะครับ ปลาเราก็ ช่อนนานะครับ เดี๋ยวจะเอาไปทอดนะครับผม อ่านี่ปลาช่อนนาของเรานะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปทอดนะครับผมเดี๋ยวโรยเกลือนิดนึงนะครับเพื่อไม่ให้ติดกระทะนะครับ โรยเกลือที่ตัวปลานิดนึงนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะเอาไปทอดนะครับผม เอาปลาลงเลย เราร้อนแล้วเอาปลาลงเลยนะครับ ครับ เดี๋ยวทอดกันไปเรื่อยๆก่อนนะครับ นี่นะครับปลาของเราก็ทอดมาเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาออกจาก น้ำมันนะครับ นี่นะครับ ทอดอย่างกรอบเลย นี่นะครับ ใส่น้ำเลยครับ นี่เราจะมาทำน้ำ แกงแป๊ะซะนะครับผม ใส่น้ำลงไป โอเค ใส่เครื่องแกงไปเลยครับ แกงของเราอาจจะดูเยอะนะครับแต่มันไม่ได้เยอะของเครื่องไอ้นี่นะครับมันเป็นเนื้อปลานะครับ เนื้อปลาผสมกับเครื่องแกงเลยดูเยอะหน่อยนะครับ นี่ คนให้เครื่องแกงแตกนะครับ สังเกตได้ว่าน้ำแกงเราจะข้นมากเลยครับ นี่นะครับน้ำแกงของเรา ใส่ผงปรุงรสไปหน่อยนะครับ ใส่น้ำตาล น้ำตาลนี่เดี๋ยวเราต้อง ดูว่าเออมัน เราชอบหวานก็ใส่หวานลงไปนะครับเราถ้าเราชอบหวานน้อยเราก็ใส่หวานน้อยนะครับ ต้ม เออแกงน้ำแกงแป๊ะซะนี่ต้องมีรส เปรี้ยวหวานนะครับ น้ำแกงเริ่มเดือด อ้าวเติม ไอ้น้ำมะขามเปียกเลยครับนี่เราใช้น้ำมะขามเปียกสำเร็จนะครับ อันนี้ก่อน ใส่น้ำปลาเลย เดี๋ยวผักใส่เลยนะครับผม นี่ผักที่เตรียมไว้นะครับ ใส่ผักที่สุกยากลงไปก่อนเลยนี่แครอทนี่ใส่ลงไปไอ้ ข้าวโพดนี่ใส่ลงไป ใส่แครอทลงไปเลยเรามีแครอท นี่ เดี๋ยว ความหวานของน้ำผักก็จะออกมาอีกนะครับ เราอยากกินผักอะไรเราก็ใส่ไปนะครับนี่ ใส่ลงไปเลย ผักอันนี้เดี๋ยวเราก็ใส่ทีหลังนะครับ แล้วก็พระเอกตัวนี้ใส่ที่หลังสุดนะครับ ไม่ให้มันสุกนะครับจะได้ความกรอบของมัน นี่หลังจากเอาผักใส่ไปสักพักแล้วน้ำแกงก็เดือดแล้ว โอเคนะครับปิดแก๊สได้แล้วนะครับผม โอ้ยหอมหวนชวนอร่อยเลยครับผม เสร็จแล้วครับนี่เราจัดจานไว้แล้วเดี๋ยวจะเอาน้ำ อ่า ไอ้นี่นะครับ น้ำแป๊ะซะหรือน้ำแกงส้มของเรานะครับราดนะครับ นี่ราดลงไปเลย จริงๆก็ต้องมีหม้อไฟนะครับแต่เผอิญว่าลุงพรไม่มีหม้อไฟก็ใช้วิธีนี้เลยนะครับง่ายๆ นี่ราดลงไป โอ้ยหอมหอมครับ ข้าวร้อนๆนะครับผม โอ้ สุดยอด หอม น้ำแกงแป๊ะซะของเรานะครับ แป๊ะซะปลาช่อนนานะครับผม น้ำแกงราดเข้าไป นี่เรามีผักกระเฉดเหลืออยู่นะครับ นี่ผักกระเฉดสดๆโรยเข้าไปโอ้น้ำแกงข้าวราดนิดนึง นี่นะครับ เสร็จแล้ว ตอนนี้เรามาทานกันเลยนะครับผม แกงส้มแป๊ะซะปลาช่อนนาของเรานะครับนี่โอ้โห on top ด้วย ผักกระเฉดนะครับ รสชาติ นี่ครับ อืม เปรี้ยว หวานเค็มพอดี อืม อร่อยครับอร่อย นี่เราลองเนื้อปลาช่อนนี่ครับ นี่เราทอดจนกรอบเลยนะครับ นี่นะครับ นี่ ลองชิมลองชิมลองชิม อืม อร่อยแซ่บครับ นานๆทำทานทีครับ อืม อร่อย เอาเฉดกรอบดีครับ หอม นี่แครอทของเราก็เปื่อยพอดีนะครับ โอเคเลยใช้ได้ พอดีเมื่อเช้า ไปตลาดนะครับ ตลาดธานินของเชียงใหม่ครับเป็นตลาดที่ตัวอย่างครับตลาดเป็นตลาดที่สะอาดนะครับ จะมีชาวบ้านมาขายพวกผักพวก อา อาหารต่างๆครับที่ เป็นผักอินทรีย์นะครับ เขาจะแยกไว้โดยเฉพาะนะครับ ก็เลยเผอิญว่าจะไปซื้อกับข้าวทาน ไปเจอปลาช่อนนาพอดีครับ เขาขายโลละร้อยห้าสิบบาท มัน ตัวก็ไม่ได้ใหญ่มากครับตัวนี้ซื้อมาประมาณครึ่งกิโล แล้วก็จะมีตัวเล็กประมาณ สามขีดสี่ขีดนะครับก็เลยเอามาแค่ตัวเดียว ก็ตอนแรกก็คิดว่าจะเป็น ปลาช่อน ที่เขาเลี้ยงแต่มันไม่ใช่ครับจริงๆเป็นปลาช่อนนาครับอร่อยครับ สุดยอดเลย อร่อยอร่อยอร่อย ผักเยอะๆเลยนะครับ เน้น เพื่อสุขภาพครับ ช่วงนี้เป็นช่วงโควิด ไปไหนก็ลำบากนะครับพี่น้องทุกท่านต้องรักษาสุขภาพนะครับ ออกนอกบ้านอย่าลืมใส่แมสอย่าลืมล้างมือใช้แอลกอฮอล์นะครับ โรคนี้อันตรายมากนะครับ ถ้าท่านใดยังไม่ได้ฉีดวัคซีนก็เตรียมลงชื่อหมอพร้อมฉีดวัคซีนกันได้เลยนะครับผม ลุงพรก็ลงชื่อไปแล้ว อร่อยนี่ ข้าวโพดนะครับข้าวโพดอ่อน ทานข้าวเย็นนะครับวันนี้ เราอยากให้น้ำแกงของเรานัวตามใจชอบของเราก็ ซื้อพริกแกงมาถ้าเราไม่ตำพริกแกงเองเราก็ซื้อมา เราก็เพิ่มพวกหอมพวก ปลาพวก เออกระชายเข้าไปครับเพิ่มได้เพิ่มความหอมเข้าอีกครับ เพิ่มรสชาติ เพิ่มความอร่อย อร่อยอร่อย ทานข้าวหมดจานเลยครับวันนี้ เนื้อปลาช่อนหวานหวานเลยครับ ยอดเลยครับ ครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กับลุงพร Channel ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิป ใหม่ๆต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ